ตรงนี้ต่อ Customize Action มันคืออะไร อ่า Customize Action มันคืออะไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับ spam เมื่อกี้ละ จบเลยนะ spam อ่ะ อ่าฮะ Customize Action มันคืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
สัญลักษณ์ต่าง
อ่า อันนี้จะอยู่ในหน้า Message
ๆอ๋อที่เราจะเขียนเสร็จ
ใช่ใช่ อันนี้สมมติเราเขียน new message นะ
ครับ
อ่า สมมติเราเขียน new message ผมให้ตัวอย่างเฉยๆ อ่า อันนี้นะ เนี่ย ข้างบน นี่ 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 อันนี้คือ คือเขาเรียกว่า option พิเศษง่ายๆ เมนูต่างๆ เนี่ย ที่เราจะเพิ่มอะไรเนี่ย อ่ะ ลอง ลองเล่นดูก็ได้ อ่ะ ผมปิดนะ ไปที่นี่ แล้วก็ไปที่ setting ไปแบบเร็วๆ แล้วก็ไปที่ Customize Action เราบอกว่าในเมลที่เราเปิดอ่ะ จะให้ นี่ อันนี้คือใน นี่ใน message ที่เราเปิดเนี่ย ให้มีอะไรบ้าง ตึ๊ดอะไรแล้วก็ติ๊กไป แต่บางอันนี้มัน limit อยู่ เอาเอาปินออก แล้วใส่ เนี่ยสังเกต อันนี้คือ sample มันข้างบน อ่า มันให้แค่นี้ มันให้ อันนี้มันให้แค่นี้ อ่ะโอเค แล้วก็เนี่ย มันอยู่ตรงไหนเราต้องไปไล่ดู มันมีอะไรเพิ่ม ส่วนในนี้ก็คือมันบอกว่า add in ที่คุณสามารถเห็นใน message ที่เมื่อ อันนี้ก็คือ ตัวเนี้ย เวลาเราอ่านเมล นี่นะ อันเนี้ยมันจะบอกนี่ มันจะบอกว่า action นี้หรือว่า add in นี้ จะเห็นก็ต่อเมื่อคุณอ่านเมล เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
อ๋อ
ทุกครั้งที่อ่านเมล บางคนบอกว่าฉันอ่านเมล ฉันอยากให้มีปุ่มอะไรก็ได้ เราก็มาดูในนี้ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ สมมติว่าทุกครั้งที่ฉันอ่านเมล จะให้มีปุ่มคำว่าบล็อก แล้วก็เพิ่มคำว่าบล็อก นี่เนี่ยผมเพิ่มคำว่าบล็อก
ก็จะเพิ่มไปเรื่อย
อ่า แล้วผมจะลองเปิดเมลนะ
ๆครับ
เปิดเมลมา มันต้องมีคำว่าบล็อก <laughs> อ่า นี่คำว่าบล็อก มันสาม อันนี้คือเมนูที่มันเพิ่มได้ เนี่ยเนี่ยเมนูในบล็อกตอนแรกมันไม่มี อ่าฮะ อ่า เอาใหม่ อ่า โอเค อ่า ผมเอาออก เอาออก อันนี้ นี่มันมีบล็อก ผมเอาออก อันนี้คือตัวนี้เมื่อกี้นะที่ผมเพิ่ม ผมเอาออก มันก็จะหาย ผมอยากให้มีอะไรบ้าง ผมก็ติ๊กไป ให้มันมี ให้มันแปลภาษาได้ด้วย บางคนบอกว่า อยากให้มันปริ้นได้ด้วย ก็เลือกไปเลยเมนูที่คุณเลือกตรงนี้ เนี่ย อ่า เลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้คือ ศัพท์ง่ายๆ คือ toolbar
รูบา
toolbar message นี่แหละ อ่า แล้วก็เล่นดู ลองเล่นดู
อ๋อตรงใต้ที่เราเขียนข้อความใช่ปะเนี่ยไฟล์
ใช่ใช่ใช่
insert
อ่ะ ลอง cancel นะ ให้ดูว่า toolbar มีอะไรบ้าง อ่ะ message มาปุ๊บ อ่ะ มันมีตัวนี้นะ มา มันไม่ อ่ะ นี่นี่นี่ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ <laughs> งงๆกัน อ่ะ โอเค ลองดูอะไรที่มันเปลี่ยน บางคนอยากได้แปลกๆไง อ่ะ ลองเปิดเป็นอะไรวะ อ่ะ show form ก็ได้อ่ะ แล้วมาดู show form มันคืออะไร อ่ะ ต้องปิดก่อน แล้วก็เปิดใหม่ อ่ะ show form มันอยู่ตรงไหน อ่ะ เรามาดูตรงนี้ดิ ไม่ใช่ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> เออ หาไม่เจอแล้ว อ่ะ ลองดูเป็นแบบเต็มๆดิ มันจะโชว์ตรงไหน นี่ไง นี่ไง นี่ชุนี่อยู่นี่ นี่ไง โอเค ให้รู้ก็พอ ลองเล่นดู ลองเล่นแล้วก็เมนูตรงนี้ มันจะอยู่ ถ้าสมมติว่าจะบอกจะเอาปุ่มนู่นจะเอาปุ่มนี่ก็ไปที่นี่ อ่า แล้วก็มาดูว่าอะไรบ้างที่เราต้องการ แล้วอย่าลืมเซฟก็พอ
ครับ
อ่ะโชว์ฟอร์ม
ปิดทุกครั้งเซฟทุกครั้ง
ถ้ามันมีปุ่มเซฟก็ต้องเซฟ ถ้ามันไม่มีมันคือมันทำงานได้เลย อ่า